สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิธีการเย็บเกล็ดนะคะ จะเป็นเกล็ดกระโปรง เกล็ดชุดติดกัน หรือเกล็ดเสื้อทุกอย่างเราจะใช้หลักการเดียวกันนะคะ คุณครูจะไม่ใช้วิธีการเนาด้วยมือ คุณครูจะใช้วิธีการเนาด้วยเข็มหมุดเราเนี่ยค่ะ เข็มหมุดเนี่ยง่ายถอดนะคะ วิธีการครั้งแรกก็คือเราจะแทง นะคะ แทง จุด จุดต่อจุดเลยนะคะ แล้วก็มาแทงทะลุจุดอีกจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ทบครึ่ง แล้วก็ กัดเข็มหมุดนิดนึง อย่าเยอะ นิดเดียวนะคะ เนี่ย แล้วแค่นี้ อย่าเข้าไปลึกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเย็บไม่ได้ ให้มันมีพื้นที่ในการเย็บนิดนึงนะคะ สังเกตว่าปักเข็มแรกมันจะต้องตรงกับจุด ที่เราต้องการนะคะ ส่วนอันที่สองปลายเกล็ดนะคะ ปลายเกล็ดเราก็ต้องทำการ กลัดเหมือนกัน นิดหนึ่งนะคะ เริ่มจาก2จุดนี้ก่อนแล้วเราถึงจะมาเริ่ม เอาตรงกลางเกล็ดนะคะ นิดเดียวพอ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราจะเริ่ม เปิดจาก วิธีการเย็บถ้าเป็นกระโปรงนะคะ เราจะย้ำตั้งแต่ข้างบนเลย ต้องย้ำนิดนึงนะคะ ไม่งั้นจะหลุด บางคนจะเย็บตั้งแต่ตรงจุดที่เริ่มต้นของการกดรอยตรงเอวเนี่ยไม่ใช่นะคะ ต้องจากข้างบนเลยค่ะ นะคะย้ำนิดนึง ไม่ต้องย้ำเยอะนะคะ แล้วเราก็เย็บไปตามเกล็ด ถ้าเป็นเกล็ดแรกเข็มหมุดอันแรก ถ้าขวางเราไม่ต้องไปถอดเนี่ย เราค่อยๆถอดนะคะ เย็บไปด้วยแล้วค่อยๆถอดไปด้วย หัดใหม่ไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็เย็บ ตรงปลายเกล็ดนี่ต้องให้ถึงปลายเกล็ดพอดี แล้วก็เย็บเลยมานิดนึง นะคะ เพื่อให้มันมีรอยพัน เนี่ยมันจะเวลาที่เราเย็บเลยมันต้องมีรอยพันกันมานิดนึงก่อน แล้วเราก็ทำการมัด นะคะ การที่เรากัดเข็มหมุดที่ปลายเกล็ดไว้เพื่อจะให้รู้ว่าตรงนี้มันถึงสุดปลายเกล็ดแล้ว บางทีเราเจอผ้าดำหรือผ้าสีเข้มบางทีจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ พอเราจะหลังจากที่เรามัดปมเรียบร้อยแล้วเราค่อยตัดห่างจาก ปลายด้ายประมาณเซนครึ่งนะคะ ให้เหลือเก็บด้ายไว้อย่าไปตัดชิด ถ้าตัดชิดแล้วเวลาเรา ไปซักขยี้ปมอาจจะหลุดได้นะคะ เราก็ค่อยมาถอดตรงนี้ แล้วเราก็ค่อยไปรีดเกล็ดพับเข้าหากึ่งกลางตัว นะคะ ไปรีดเกล็ดพับเข้าหากึ่งกลางตัวทุกอัน รีดข้างนอกเสร็จรีดข้างในเสร็จเราก็ต้องมารีดข้างนอก จะสังเกตว่าตรงปลายเกล็ดเนี่ยค่ะ มันจะต้องไม่มีรอยบุ๋มนะ มันต้องเรียบ เนาะอ่ะทีนี้ครูขอให้ทุกคนไปฝึกทักษะในการเย็บเกล็ดกันให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ